สวัสดีครับ อดิศักดิ์ ออนทัวร์ ดี ไว้ง่ายๆสไตล์บ้านๆนะครับ พอดี มาเจอกับลูกมะพร้าวที่ หล่นตามพื้นนะครับ เป็นลูกที่มันไม่ติด ลูกนะครับ มันเป็นลูกที่ หล่นตาม ท้องไร่ท้องนานะครับ ดีกว่าเราเอามาทิ้งนะครับ เรามาลองทำตัวต่อแบบนี้ครับ ก็วิธีทำเป็นยังไงนะก็ติดตามชมนะครับ พอเราได้ ลูกมะพร้าวนะครับ เราก็ มาเลือกเอานะครับ มาคัดแยก ตัวไหนที่สามารถ เป็น ตัวต่อได้นะครับ เราก็มาเลือก ลูกที่เหมาะ เป็นหัวเป็นตัวนะครับ เราก็มาลองเรียงกันดูครับ พอเราได้ที่เราต้องการแล้วก็มาเจาะครับ เจาะตัวนะครับ ตัวที่ทำตัวนะครับ เข้ามาต่อกับ ตัวนะครับขั้นตอนต่อไปเราใช้ไม้นะครับ ไม้ แหลมๆนะครับ เจาะทะลุนะครับ ทะลุ ตรงกลางเลยครับ ใช้ไม้ไผ่นะครับ นะครับ ทะลุตัวเลยครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเสียบ ต่ออีกชิ้นหนึ่งครับ ถ้าไม่แน่นแล้วก็ตอกเข้าไปครับ นี่เราก็ได้ ส่วน ก้นแล้วก็ตัวนะครับ ตัวต่อก็เหลือหัวนะครับ หัวก็เลือกตัวที่เล็กๆหน่อยนะครับ แล้วก็เจาะนะครับ ไม้ยาวแล้วก็ตัดให้มันพอดีกับ ที่มันเสียบเข้าลูกมะพร้าวได้นะครับ ต่อเข้าไปครับ นี่เราก็ได้ ตัวนะครับ มันก็คล้ายๆกับ ตัวมดนั่นแหละครับ เป็นตัวต่อนะครับ คล้ายๆกับตัวมดนะครับ นี่เราได้แบบนี้นะครับ เป็นรูปเป็นร่าง เหลือแต่ จะ เป็นหนวดเป็นขานะครับ เราก็มาต่อขาต่อหนวดนะครับ ขาเราก็ใช้ ส่วนที่เป็น ก็เรียกอะไรเป็น เศษของมะพร้าวนะครับ เป็น ตัวที่มันหล่น ใช้เป็นขานะครับ ก็ใช้กรรไกรตัดนะครับ เราก็มาประกอบขากันนะครับ สว่านเจาะนะครับ ใส่กี่ขาแล้วก็เจาะให้มัน ตามที่เรา อยากใส่นะครับ ผมจะใส่เป็น สามขานะครับ ฝั่งละ สามนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่ ใส่เข้าไป กลัวมันจะหลุดก็ใช้กาวร้อนนะครับ หยอด หยอดเพื่อความแน่นหนานะครับ โอ้ ดินซะแล้วครับ เรียบร้อยครับ ส่วนขาก็ใส่เป็นหนวดครับทีนี้ ก็มีกี่หนวดก็ใส่สองหนวดนะครับ เจาะเหมือนเดิมครับ นี่ มันเหมือนต่อแล้วมันเหมือนมดหรือเปล่า นี่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นต่อก็ต้องมีปีกครับ เราจะใส่ปีกนะครับ ก่อนที่เราใส่แล้วก็ใช้กาวร้อนหยอด ใช้ขี้เลื่อยนะครับ นำไปก่อนแล้วก็ ใช้กาวร้อนหยอดนะครับ ให้มันติดกันนะครับ ให้มันแน่นนะครับส่วนหัวกับส่วนตัว นี่ หลังจากนั้นแล้วก็ใส่ปีกนะครับ ใส่ปีกให้เหมือนต่อหน่อย นี่ ใช้กาวร้อนหยอดเหมือนเดิมครับ ใช้มีดพร้านะครับ แบกให้เป็นร่องนะครับแล้วก็ ปีกที่เราเตรียมไว้นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็กาวหยอดแค่นั้นเองครับ เหลืออะไรอีกอ่ะเหลือ นี่ครับได้แล้วครับ เป็นตัวต่อนะครับ อาจจะเหลือตานะครับ เดี๋ยวหาหาที่ใส่ตานี่นี่ นะครับ ก็หาลูกมะพร้าวเล็กๆนะครับใส่ตา เรียบร้อยนี่ไง เป็น ตัวต่อหน้าตาแปลกนิดหน่อยครับ เราจะ ไปต่อยอดทาสีนะครับทาสีแล้วก็ไปพ่นสีเป็นตัวต่อตัวผึ้งนะครับ ได้หมดนะครับ หรือว่าเอาไปประดับสวนประดับบ้านได้นะครับ นี่ครับเรียบร้อย ครับ สำหรับตัวต่อลูกมะพร้าวนะครับก็เรียบร้อยนะครับ ก็เห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ